วันนี้มา fan screening นะคะ Rider กับน้องพายก็จะได้เป็น เป็นรอบที่ได้ดูหนังกับแฟนคลับอีกรอบหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นรอบที่แบบยิ่งใหญ่ เพราะว่ารอบนี้อยู่ที่ภาวลัยเลย แล้วก็มีฟรีนคนเดียว ก็แอบเขิน แล้วก็จะมีแบบของรางวัล exclusive ต่างๆ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กิจกรรมพิเศษหลายอย่างเลยที่จะได้เล่นกับแฟนคลับก็รอติดตามนะครับ วันนี้ก็เอาชุดในเรื่องมาใส่ให้เลยแบบเออชุดที่เราใส่ในเรื่องจริงๆ ก็วันนี้เอามาเลยแบบว่าเป็นพิเศษสำหรับ ครั้งนี้ค่ะ น่ารักมากชุดน่ารักมาก จริงๆชอบโอ้ยจริงๆตอนที่ฟรีน fitting เป็นพายก็คือฟรีนชอบพายตั้งแต่ตั้งแต่การแต่งตัวหรือว่าทุกอย่างมันดู stand out หมดเลยที่แบบว่า รักพายอ่ะพายมี taste อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าแบบเป็นยังไง น่ารักมาก อยากขอบคุณทุกๆ ทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆการติดตามที่ที่เกิดขึ้นกับหนูแล้วก็ขอบคุณที่ support ทั้งตัวฟรีนแล้วก็หนังเรื่อง Rider ที่พวกเราทุกคนภูมิใจมากๆ ก็ อยากบอกว่า อยากให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆ แล้วก็ยิ้มเยอะๆ แล้วก็หวังว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งความสุขที่ทำให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็หัวเราะไปด้วยกัน แล้วก็ happy แล้วก็ภูมิใจกับสิ่งนี้ไปด้วยกันพร้อมกับฟรีนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ